เดี๋ยวจะเปลี่ยนมือแล้วนะเปลี่ยนมือพี่ต้องคิดแพงนะบอกก่อนนะ วันนี้ไม่มีหายแน่นอนครับ แล้วก็จะไม่หมดด้วยคนโคตรน้อย อย่าเลือกอย่าเลือกมันไม่เหมาะสำหรับพี่การเลือกผ้า เข้าใจป่ะ <laughs> มึงตั้งแต่งานนครสวรรค์แล้วนะ <laughs> มือใหญ่พระบูชามาขายพระบูชาให้เรานะครับนี่วิเป้อาล็อกเซียนใหญ่กรุงเทพมาขายพระบูชา สวัสดีครับวันนี้เรามาแบ่งปันพระเครื่องตังมาฉบับออฟไลน์ที่งานสัตหีบบ้านเรานะครับผมก็จะเป็นงาน ท้องถิ่นนะครับไม่ใช่งานสมาคมคนอาจจะน้อยนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขายกับหายอะไรจะเยอะกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานมีแค่ประมาณกี่ตัวครับเจ๊ โต๊ะ500ตัวนะครับก็ตอนนี้ก็ จะ7 โมงแล้วผมมาถึงจะตี 5แหละเดี๋ยวให้แผงอื่นเขาขายก่อนเพราะว่างานเล็กเดี๋ยวถ้าเราเปิดเดี๋ยวมันจะมาอยู่แผงเราแผงเดียวไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะขายได้กี่บาทจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ยผมขนมาไม่เยอะหรอกโต๊ะกี่ตัวนะ68ตัว <laughs> ตอนแรกจองไว้50ตอนนี้68ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน300
2 บาท
ตังมา
เริ่มแล้ว
อะไรลูกพี่ อันไหนนี่เหรอเอาไป อะไรลูกพี่นี่เหรอเอาไป ทำทองซะอลังการเนี่ยทำทองคู่กับพระเลย เอา30อันไหนพี่นี่เหรอ เอา12พี่ ซื้อมา10,000เอาดูเลย
เท่าไหร่ดิ
30,000
เอาสุดเหรอ
อันนี้มันได้แค่เลี่ยมทอง
ไหนชมหน่อยได้ไหม
ได้ 2,000อันไหนพี่ดูหน่อยวะ ก็สุดกับปูทีมนะอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน500นะ
ครับผม
ไม่มีทอน <laughs> เอา15ซื้อมา12ตังมา
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เอา 9,500 พี่
เดี๋ยวผมมาตั้งทอนนะครับมา
ได้เลยพี่เขาไม่เอานะติดไว้ก่อนแปะไว้ก่อนอะไรวะ1,000เปล่า เนี่ยเสือตัวนี้โคตรเก่าเลย อะไร500เอาตังมา
2 บาทได้ไหมพี่
พี่ว่าขายได้ขายไปเลย
ขายเกรดมันหัก
ขายเถอะ
2 บาทได้ไหมพี่
พี่ตะโกนเรียกผมก็ได้เดินให้เมื่อยโอ้ตังมา1,000
นี่เท่าไหร่ นี่500นั้น
โอเคอะไร700ตังมา
นี่เท่าไหร่
เอา 95,000 ครับ
หลังสึกเยอะ
ไม่เอาดูเดี๋ยวมาให้ดูเอา 9,000
เอา100แล้วพออยู่เท่าไหร่
พออยู่เอา 85,000 ครับเบอร์4 1 2 3 4 5 6อะไรลูกพี่300ตังมา1,000
อันนี้เท่าไหร่
600ได้ไหม700เอาเด เดินดูก่อน1,000พี่เดินดูก่อนอุ้ยไม่ได้500มีคนรอเหมาแล้ว เราจะขายได้กี่นาทีวะเนี่ย
จอตัดแล้วนะ
500
3 บาทไหม
เอาตังมาตังมาตังมาเอาตังมาเอาตังมา ยังตังไม่เสร็จอีกเหรอโอ้โหดูดิครับทำงานเอาหน้าทำงานเอาหน้าครับทำงานเอาหน้าต้องมาแบกขึ้นไหล่ตรงหน้ากูด้วยโอ้ อะไรลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย300ตังมา อะไรวะ200ตังมา
โอนได้ไหมพี่
ได้700
พี่5,000ไม่ได้เหรอ
ตังมาตังมา
พี่5,000ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผมซื้อมา6,000อันไหนซื้อได้ขายได้เลยขายเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมครับผมครับของพี่ซื้ออะไร100อ๋อโอเคโอเค โอเคครับ
ขอบคุณครับ
สิงได้เอาไป ครับ นั่นแน่ทำงานเอาหน้า ทำงานเอาหน้าจัดเลยเฮ้ยหาพัดลมให้พี่เป้หน่อยวะพี่พาด หาพัดลมให้ลูกพี่ผมให้ลูกพี่ผมยืนขายพระบูชาเนี่ย อะไรวะ300
300พี่100ใช่ไหม
200ได้เปล่า อะไรวะเพราะอะไรเพราะอะไร300 2 2
200ใช่ไหม
เออ200 200อันนี้ผมเอา 8,000 พี่ผมซื้อมา 6,000
โอ๊ต
เขาต่อมาอยู่ 5,000 เนี่ย
โอ๊ตตะปุด
1,000ตะกรุดเก่าตะกรุดเก่า
5 บาทได้ไหม
ตังมา ไม่ได้
โอ๊ตทอน5
ฮะ
กด5ทอน5
เมื่อกี้กูติดตังใคร500วะ คนจะยอมแหยมเนี่ยครับดูแล้วพี่ดูบรรยากาศในงานดิคนโคตรยอมแหยมเลยมาอยู่แผงผมเกือบหมดงานอะ แผงอื่นตาเขียวแล้วครับออกไปแล้วต้องระวังดีระวังโดนดักตีหัวนะ <laughs> พี่พาดไม่หมดอีกเหรอ เอาวางเยอะๆดิ
ฮะอะไรนะ
วางเยอะๆ
วางเยอะอยู่เยอะด้วย
เฮ้ยตังหุ่นเนี่ยนะมึงตั้งแต่งานนครสวรรค์แล้วนะ
นี่เท่าไหร่พี่
ได้ไงผมเนี่ย อันนี้ 30,000 พี่
อันนี้2ก่อนเอาสองอันนี้ อันนี้คนหนึ่งเท่าไหร่
อันนี้4 บาท
400เนี่ย
ตรงมันไม่สวย
200 ได้ไหม
แล้วลาหูแล้วพี่
อันนี้ 60,000นี่อันนี้เก่าเก่าจัดเลย ครับขอบคุณครับ
อันนี้200ได้ไหม
ไหนได้
จะได้เยอะไหมพี่
แล้วนี้
รถไม่ได้เยอะพี่700 300
300
50แล้ว
ไม่ได้พี่ซื้อมาเกินพี่ ครับผมครับ ซื้อมาเกินพี่ได้ 7,000 เฮ้ยยังมีในรังอีกบานเลยนะเฮ้ยยัง
6,000 แล้วกันพี่
6,000ไม่ได้ได้ 7,000 เบียดจริงเบียดมากเลย
คู่นี้บอก300ได้ไหม
เอาตังมา
เมื่อกี้ก็รัตนาไปชุดแล้ว 6,000แล้วกัน
เข้าใจ เข้าใจเอา65กับอะไร500พี่ให้ผม 6,000 ผมค้างพี่500ใช่ป่ะ
อันนี้300เท่ากันได้ไหม
เอาตังมา
6,000เลยพี่แบ่งน้องเลย
ไม่ได้ขอกำไร 500เอา 6,500แหละ
6,200 พอ 6,200พอ
6,500แหละ
จะได้ไม่ต้องทอนนะ
จะได้ไม่ต้องทอน
โอ้ทอน 8 200นี้
ลอง มันก็เบียดเบียดพี่มันหนักทองอะเด้
แล้วปูทวดนี่เท่าไหร่พี่
อันนี้เอา75ดูเปล่าดูเปล่า เอ้ยวันนี้ไม่น่ามีขโมยเพราะคนหย่อมแหยมถ้าคนเยอะอันตรายนะครับวันนี้เราไม่ต้องประกาศว่าอย่าขโมยนะครับ วันนี้คนละนิดหน่อย วันนี้
6,200เลยพี่น้องเบียด
โอ้ให้ผมเถอะ 500
น้ องเบียด สัก300ไปยี่
เอามา
ขอดูได้หน่อยพี่
3,500
ออกใบนึงได้ไหม
ตังมา
แล้วผมให้พี่โอ๊ตไป6,000 พี่โอ๊ตทอนให้ผม
จ่ายตรงไหนได้บ้าง 2,000
300
300
โอเค
แหม
4 5 6โอเค
ธนาคารครับ
จะไม่เอาทองก็ไม่ได้นะมาอย่างนี้แล้วนะพี่นะ
เดี๋ยวเอาสั กครู่ครับสักครู่ครับสักครู่ครับ สักครู่ครับ
โอเคครับ แผงเรา ปูทีมแบบนี้เท่าไหร่อะครับ
ไหนพี่อันนี้ได้12,000ผมซื้อมา10,000
อันนี้300ได้ไหม
ไหน
ขอดูหน่อยพี่
โอ้ยถูกไปป่ะ400แล้วกันขอสัก100อ่ะ
ขอดูหน่อย ดูสภาพหน่อย
ได้ ใครถามอะไรเท่าไหร่ไปกี้
อะไรเพื่อน
เนื้อเงินป่ะ500
500ครับ
700พี่ ไม่ถูกถูกไปไม่ได้400ตังมา ครับ2,400นะโอเคขอบคุณครับ อะไรพี่ดูเลยนะอ๋อ
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
ได้12,000พี่ซื้อมา10,000
เดี๋ยวต้องให้เมียไปทำงานเองครับ
ช่วยชาวบ้านเขาซื้อมา12,000พี่ มีบัตรด้วยเนี่ยบัตรของใครนะป่องมั้ง เอาบัตรไปด้วย
นี่เท่าไหร่พี่
อันนี้เอา 9,000 ดูไปดู
แล้วก็ ปูทวดดูปูทวดดีกว่ามั้ง
ดูปู่ทวดดูปู่ทวดจับกลวย เอามาพี่ ปึ๊บปึ๊บ อะไร 1,000ตังมา เอา 1,500แบ่งแล้วถือว่าแบ่งแล้ว
ไม่ถึงหมื่นไม่ได้พี่
ซื้อมา10,000เอา 10,500เอากำไร500บางเจี๊ยบเลยล่ะ
เหนื่อยจัดเลยพี่
500ใช่ปะ เบียดจริง
90 ไม่ได้พี่
ซื้อมา10,000พี่ 10,200เอากำไรหนึ่งเอาแล้ว ซื้อมา10,000จริงผมไม่หลอกอันไหนผมขายง่ายจริงผมไม่หลอกเลยอันไหนขายได้ผมขายเลย
ว่าราคาน่าจะแน่นไปหน่อยนะ
ผมซื้อมาจริงช่วยยายเข้ามา
นั่นดิพี่ถอยหลังให้น้องหน่อย
มันไม่ได้ดิเอางี้ผมเอาทุน10,000ผมขายให้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเองซื้อยายช่วยยายแก่มาแกจะไปหาหมอไงมานั่งร้องไห้ที่ร้าน แกไม่มีพระเลยมีแท้องค์เดียวที่คอ
สภาพอย่างนี้เนาะ
เข้าใจพี่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจแหละ
นั่นแหละพี่ถอยหลังน้องหน่อย
มันไม่ได้จริงผมซื้อ10,000เอา10,000เอาเท่าทุนถ้าขาดทุนไม่อยากขายเลยผมไปขายไลฟ์สดของผมได้ไง
เอางี้ว่ะ95คำเดียว
เอาตังค์มาขาดทุน500ซื้อมา10,000เมื่อวานช่วยยายซื้อมาผูกพัดครับปูทิม แต่ว่าสภาพไม่สวย ไม่มีเลยครับน้าสัน สวัสดีครับ 2,000อย่าเลือกอย่าเลือกมันไม่เหมาะสำหรับพี่การเลือกผ้า เข้าใจป่ะ <laughs> โอ้สแกนแล้วใช่ป่ะ เอ้ยไม่มีใครยุ่งเลยพี่
พี่ปู่ทวดดีๆได้ไหมเอาผ้าอยู่ได้ไหมพี่
อะไรนะ
ถ้าเอาผ้าอยู่ได้ไหมไม่ได้
มันไม่ได้ดิพี่มันซื้อมาพร้อมทองอะเดเอาพางเดียวพี่ซื้อเท่าไหร่ ผมซื้อมาพร้อมกันนะเดจะขายยังไงอะ
เออผมว่า แบกทองอยู่เนาะ
เออ
ขายเดี๋ยวซื้อทองให้
เออ <laughs> ซื้อพระเท่าไหร่ต้องถามก่อนผมต้องคำนวณก่อนว่าผมจะรอดเปล่า
ขายมา ขายองค์ไหน ทวด ทวดองค์นี้นะ
อันนี้มันบอตันใช่ไหม
มันถ้าเป็นวอลจุดมันก็จะได้ราคาหน่อย
มันก็นิดเดียว
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
มันต่างกันไม่เยอะหรอก
โอ้พี่หาเป็นหมื่นจริงหาเป็นหมื่นซื้อราคา
มันไม่ได้ผมซื้อมาถ้าจะเอาแบ่งๆเลย25แบบสุดๆปอกกันนะ อะไรลูกพี่
ขอดูหน่อยพี่ขอดูหน่อย
400ตังมา นี่เราเพิ่งจะขายได้ค่าโต๊ะเองนะครับตอนนี้ <laughs> ผมมาช่วยเขาช่วยงานครับเห็นอยู่สัตหีบ ครับผมครับ ใครเรียกโอรส300ตังมา
งานเอียด
มันผมเข้าใจ
ข้างหลังมันช้ำเยอะด้วยพี่
มันหนักทองพี่ทองเป็นหมื่น ทองเป็นหมื่น อะไรเอาอะไร
ว่าก็น่าจะไปได้ 20 บวกลบไปพี่สภาพเนี้ยพร้อมทองอ่ะ
ปูทวดด้านไหน มั นผมซื้อมาเกินนะพี่
เข้าใจแต่ผมว่า
เข้าใจ
น่าราคาน่าจะ
ผมไม่อยากขาดทุนแล้วไง ผมขายเองได้ไง
พี่ชายก็พูดอย่างนั้นอีกแล้ว
ก็ผมขายเองได้เข้าใจว่าผมขายเองได้ไงผม ไม่จะขายขาดทุนทำไม <laughs> ย่อยอีกแล้ว
ตัวเท่าไหร่
ไหนอันนี้15,000
ก้มหน่อย
แป๊บหนึ่งนะพี่ ฝากถือหน่อยเดี๋ยวเราล่นอะไรมั่งวะเนี้ย20ได้ครับ อุ้ยเปิดถูกแล้วนะจะเปิด25เลยนะเอา20เองถูกแล้ว มีกินนี่เนื้ออะไรเนี่ยเนื้อเงินป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย20มีกินแล้ว อันไหนเอาหมื่นพัน ซื้อมา10,000ได้เอาพี่เอานี่ขึ้นก่อน
พี่แบ่ง19ไม่ได้
ไม่ได้จริงพี่ขาดทุน ขาดทุนเลย ขาดจริงๆเอางี้แบ่งสุดๆเลย22ซื้อมา23ด้วยครับขอบคุณครับ พี่หาเอาตามนี้เลยปะ ครับแป๊บนึงพี่เป้500เหรอ4เอาไปเลยเอาไปเลย นี่ครับพี่ขอบคุณครับ มือใหญ่พระบูชามาขายพระบูชาให้กู เดี๋ยวดูให้พี่เดี๋ยวดูให้600เอาตังมา เอาตังมาพี่3 บาท เดี๋ยวพี่ลองนับดูแล้วกันถ้าไม่ใช่พี่เมานะ พี่ ถ้าไม่ใช่พี่เมานะผมจำไม่ได้ เมื่อกี้ผมคืนเขาไปยังวะ ดูวิดีโอได้ปะ โอ้ยปาดเหงื่อปาด เหงื่อ
เหนื่อยพี่เอ้ย
ซื้อมา23พี่เอา22เอาขาดทุนให้ 1,000เอา
จัดเลยกินนะ
จริงขาดจริง
20แล้วกันพี่แบ่งน้อง
ไม่ได้จริง ผมขาดทุนให้1,000ผมยอมแค่นั้นแหละถ้ามากกว่านั้นผมขอเก็บไว้ก่อน
โอ้ยพี่ไปแบ่งน้อง
จริงๆพี่ผมแบ่งแล้วผมขาดทุน1,000อ่ะผม
ไปได้20ไปได้จริงพี่
เข้าใจเวลาตอนไปซื้อเนี่ยคนบอกผมท่วมเราลองดูเดี๋ยวผมขาดทุน5-6 แสนอ่ะบ้านนายตำรวจอ่ะ
5 รอบนะ
6 บาท อะ อะไรลูกพี่ 4,000 หลวงพ่ออะไรไม่รู้อะสุ่มๆไปก่อน
บาทได้ไหมพี่
ฮะ
4 บาทได้ไหม
5แล้วกัน
เมื่อกี้ซื้อนู้น 18แล้วอ่ะ
500
เราจะเหนื่อย
3 บาทเจ๊
ไปแล้ว
ถูกไปค่าเลี่ยมไม่ได้เลย
มันไม่ได้อะไร
3ไป5แหละ เอามา
อันนู้น18กับ4
22ไปซื้ออะไรมา18
พระบูชา
โอเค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 
ตั้งไว้แล้วพี่
ขอบคุณครับ เจ๊ผมเอา200ขอค่าเลี่ยม100
แพ้ดีมาก
ไปคือ
200แหละโถ
ร้อง
พี่แบ่งน้องเถอะ
ไม่ได้จริงผมแบ่งแล้วผมทุนผม23ผมเอา25คืออาจจะได้กำไรมันต้องขาดทุนให้อีก1,000เอง
แต่พี่มาแบบ
ผม ขายง่าย
พี่ไม่พี่มาแบบไอ้นี่ตลอดเลยอะ
ก็พี่ไม่ไหวพี่ไม่ต้องเอาไปผมขายได้
ไม่ผมอยากซื้อ
ผมเข้าใจแต่ผมขาดทุนเยอะผมไม่อยากขายไงเข้าใจป่ะ
ไปครึ่ง
นี่ผมมาเพื่อจะมาแบ่งปันได้200เจ๊
เนี่ย
ผมมาเพื่อจะแบ่งปันเฉยๆ
ไง
ผมมาเนี่ยดูดิผมขายราคาโคตรถูกเลยนะ จริง
ต่อ1,000
พี่ว่าไง
ก็แล้วแต่ขายไป อันนี้เขาก็ต่อ1,000แต่พี่บอกว่า2,000 ไอ้เน็ต2,000 นี่น่าเก็บ
เอออันนี้ เออแต่นี้มันใช่ นะ
เก็บไว้พี่ก็ได้
ใช่คู่นี้30ไปเลยพี่นะ
ถามไม่ได้เก็บไว้พี่
โอ้พี่เป้กูเดินไปเดินมากูรู้สึกไม่ดีเลยว่ะ
200ไง
เอาตังค์มาเจ๊
เอาเป็นยังไง
อย่าไปนับเป็นองค์พี่ <laughs> อย่าไปนับเป็นองค์คู่นี้ก็เมื่อกี้ซื้อมาเมื่อกี้140,000แล้วเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยในงานเนี่ย
ยกลังเลย
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ชุดบ้านเพิ่งซื้อมา2 ล้านกว่าบาท อะไรนะ
ข้างนอกสุดที่
ฟังราคา
เสียเวลา เดี๋ยวตัดหน้าไปซะมัวช้า
โอ้ตาย <laughs> งิกเลย ไม่ยอมพี่เดี๋ยวพี่ลองเดินดูให้ทั่ว อะไรวะเนี่ยพี่1,000
500
โอ้ยถูกไปเป้า700ไป
600
เอาตังค์มา ขายแม่งสองฝั่งเลย ขอบครับพี่โหระดับพี่เป้มาขายพระให้นะครับ สายตรงมาผู้ชายมายืนขายพระให้ผม ครับเสียค่าจ้างเท่าไหร่ไม่ได้กู
เดี๋ยวพี่มาแล้วกันขายก่อน
ไปเดินชมวิวให้ใจเย็นๆกัน
จัดไป
ได้25พี่อะ ไม่ได้ได้25อันนี้ซื้อมา2,000จริงได้25
เฉยเลยนะ
มันเป็นเนื้ออะไร ทองแดง
ทองแดงทองแดงอะไร
ใช่บัตรของน้าป๋องด้วยนะ ซื้อมา95อะไรวะ5 บาท ครับ ตังมา เดี๋ยวเหนื่อยพี่อย่าไปฝืนมัน เชื่อผมดิฝืนแล้วเดี๋ยวเจ็บ ผมฝืนมาหลายแผลแล้วผมเจ็บที600,000 700,000แต่คนดูเราก็บอกท่วมท่วมท่วมมาดูเลย <laughs> ตามทุนเกือบ700,000ครับ พาเหลือแค่นี้
กรอบอลังการมาก
เอาอะไรดีพี่
อันนี้วางไว้นี่นะ
แทงเสียแทงเสีย ย่อยๆครับพี่เอาไป700ตังมา ขายแบบเงียบเหงามากเลยไหม
อันนี้ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยพอสุด พอสุดพอสุดพอสุดเอา2,000
อะไรไม่ใช่
ได้ 22ครับ ก็ต่อผมอยู่1,000เดียวไปแกมันไม่จบผมขายไม่ได้ผมซื้อมา23ขาดทุน1,000 1,500 2,000 2,000ได้ไหม เท่าไหร่ ต่อมา
พันแล้วกันพี่
ตังมา20พี่
ต่อพันจบแบงค์20
<laughs> ต่อพันจ่ายแบงค์20วันนี้ไม่มีหายแน่นอนครับ แล้วก็จะไม่หมดด้วยคนโคตรน้อย ผู้สุข1,500 2,000
1,500 2,000 3,000
4,500ใช่ป่ะ
5 4,500 3
มือใหญ่พระบูชามาขายพระบูชาให้เรานะครับนี่พี่เป้อาล็อก พี่เป้อาล็อกครับนี่บอกเลยเซียนใหญ่กรุงเทพมาขายพระบูชา
ค่าแรงขั้นต่ำ500ก็พอแล้วครับ
ต้องเลี้ยงข้าวพี่เป้แล้วเนี่ย
เฮงๆครับเฮงๆครับ
ครับพี่1,500เท่าไหร่นะ25ตังมา เปิดพี่เท่าไหร่
1,500
1,200ได้ไหม
1,000แล้วพี่ไม่มีอะไร
เอาตังมาตังมาตังมา
มีอะไรพี่ลอง
มันก็ขายได้อยู่พี่มันก็ขายได้ไง
ขายได้องค์ละร้อยละร้อยละร้อย
แค่นั้นเองเหรอ
ถ้าพี่ลองดู
เอามาตังมาตังมาตังมา มาพี่
ขออนุญาตนะครับในส่วนของ ขยะ นะขยะ
นวะ
นะครับ
13
เรามีถุงดำให้น้อง
ตังมา
มีผู้ใหญ่แล้ว
จ๋า 1,100ได้ไหมพี่
600ได้ไหม
ตังมา วันนี้เราขายแบบหลอมแหลมหลอมแหลมนะฮะ หลอมแหลมหลอมแหลม ครับลูกพี่เอ้ยสวัสดีครับ
ไม่ไหว
เอาไหน5 บาท
กูเนี่ยนะ
ใช่ถูกไหมถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้ตีไปได้ที่ไหนได้
ไม่รู้ตีราคาเดียวเลย
ลดมา4 บาท
เอาตังมา
จำไม่ได้นะเดี๋ยวหลอกขึ้นนะ
<laughs>
โอ้ยของเราทั้งหมดเลยป่ะ
ใช่ครับ
ต้องมีผู้ช่วยมาดูเยอะๆนะ
นั่งไงยืนกันเป็นคนละมุมสองมุมอะ
แล้วมันต้องเอาคนคอยแบบ
เดี๋ยวทอนให้แป๊บนึง เนี่ยให้พี่เป้ขายพาให้นะครับแล้วบอกว่าเอาตามใจพี่พี่อยากขายอะไรพี่ขายไปเลยเพราะต้นทุนผมก็จำไม่ได้ผมซื้อไปเยอะ อะไรวะ3 บาท ตังมา เนี่ยวันนี้เราไม่ต้องเดินไกลครับให้คน ทีมงานเดินนี่หักค่าทีมงานหักค่าช่างภาพใช่ไหมพี่หักค่าโต๊ะพอดีทำงานฟรี สวัสดีครับพี่ ดูเราจะจบงาน3ไหมครับตามเราไป2 งานแล้วนะ25 25มีกิน บวมเป่งอ่ะ
ให้โอกาสขายตั้งนานแล้ว
8,000จริง500 300 1,000เดี๋ยวดูคลิปได้เลย ให้โอกาสขายได้นานแล้วเขาว่า ยังไม่มีใครคิดโอ้โหคิดตังค์โคตรน้อยเลยนะเดินหยิบกันอย่างเดียวเลยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ่ายที2 ล้าน3 ล้านนะครับบ้านนายตำรวจที่ผมเพิ่งลงคลิปไปคนบอกว่าอุ้ยท่วมท่วมจริงๆมันไม่ได้พระแท้ทั้งหมดผมบอกแล้วว่ามันเป็นพระเก๊เกือบทั้งหมดนะ ผมขาดทุนไปประมาณ600,000 กว่าบาทนะครับบ้านนายตำรวจที่เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็ที่ว่าไปซื้อนั่นแหละคือแกก็ไม่ได้รู้แกก็คือเป็นพระที่แกซื้อเก็บมานะครับ ก็เนี่ยยังอยู่เต็มเลยผมขาดทุนประมาณ600,000กว่าบาทผมคำนวณแล้วนะประมาณ600,000กว่าบาทเพราะผมตีมาเฉลี่ยองค์ละ20,000 20,000นิดๆนะครับแล้วก็มาขายได้องค์ 7,000 อะไรเงี้ยมันก็ ขาดทุนไม่ซีเรียสเดี๋ยว หมดสิทธิ์แล้ว เมาแล้ว
พี่เขาต่อ2,000เหรอ ขาย ขายไปเลย
จบดีลแล้วครับพี่หาดสนายคนเดิม3 งานติดนะครับจบดีลไป200,000 บาทนะครับก็ขายไปครับเพราะว่า เราเขาบอกขอซับน้ำตารอบที่แล้วหน่อยว่า <laughs> นะครับก็วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหมดแล้วนะครับ 40 กว่านาทีนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีงานหน้าผมไม่รู้ว่าผมจะไปงานไหนนะขายไปแล้วพี่
โอเค
ขายเมื่อกี้เลยพี่คนนู้นก็จะเอา21แต่อีกคนนึงจบไปแล้ว 22ครับก็ประมาณนี้นะครับใคร
โอเค
อยากจะติดตามผมไปเช่าพระผมที่ไหนผมจะโพสต์บอกหน้า Facebook ส่วนตัวโอ๊ตสัตหีบแล้วก็หน้าเพจผมพระบ้านทั่วไทยสัตหีบจะโพสต์บอกแล้วก็หน้า TikTok นะผมจะโพสต์บอกกันว่าไปปล่อยพระที่ไหนอะไรยังไงแต่ถ้าจะ เอาพระมาปล่อยผมเนี่ยติดต่อผมเข้ามาได้พี่ร้านผมเปิดทุกวันเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับตั้งอยู่หมู่บ้านอิทินี่พาร์ทหรือปักหมุดใน GPS ว่าพระบ้านทั่วไทยสัตหีบนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 098 395 5890 นะครับ ID Line ผม @aot3865 นะครับผมรับเช่าพระทุกรูปแบบทุกสไตล์นะพี่พระย่อยพระเก๊ผมตีเหมาพระแท้มีราคามากกว่า300 บาทขึ้นไปเนี่ยผมเช่าให้พี่เป็นองค์หมดเลยนะครับ พี่ไม่ต้องเสียค่าเลี้ยงสิ้นนะถ้าจะเสียนี่คือโดนหลอกนะผมไม่รับพวกซื้อพวกเหรียญแบงค์ผมไม่รับนะผมรับแค่พระเครื่องเท่านั้นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพยันกุมารนางกวักเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำผมซื้อทุกอย่างนะครับเกลือซื้อในราคาความเป็นจริงใครที่เคยขายผมแล้วจะรู้ใครที่เคยยังไม่เคยรู้จักผมก็รู้จักผมในคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ